มาได้เวลาตีบวกสิบห้าละ มันใช้เก้าเม็ดเนาะบวกสิบสี่ แล้วก็ซื้อกันแตก ทำไมผมสุ่มไม่ได้กันแตกมาวะเออ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อย่าลืมใส่กันแตกนะเออโมบายผมลืมใส่แล้วก็เรียบร้อยแล้ว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะรวมกับไอ้ที่บวกมาด้วยนะ สิบสี่มาดิ โอ้โห สาม เอ็ม เลยนะเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมน่าจะ สาม เอ็ม เลยนะ โอ้เดือดค่อยๆทำทีละทีละขั้นตอนไปเนาะ หนึ่ง เอ็ม อีกสาม หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะกดคลิก สอง สองจุดห้า เอ็ม นะคลิกหนึ่งนะเออคลิกละ สองจุดห้า นี่ขั้นส้มนะ ขั้นแดงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะ อีกอันหนึ่ง ถ้ามันติดเนี่ยกันแตกผมมันก็จะมันก็จะอยู่ไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไง เอออย่าลืมใส่กันแตกหรือว่าซื้อ perfect เม็ดละ ยี่สิบ เอ็ม เลยวะ มันจะได้จบจบคราวนี้เนี่ยเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะขอหน่อยเฮ้อะ โอ้ โอ้ <laughs> เอ้ยชักไม่ดีละเวรละกูชักไม่ดีละชักไม่ดีละดอกละ สองจุดห้า เลยนะ สอง สาม ห้าแล้วก็เก้า โอ้โห ดอกนี้มันต้องติดแล้วนะมันจะบานปลายแล้วนะ <laughs> ดอกนี้มันต้องติดแล้ว เออ สิบเม็ดคราวนี้สักล้านเจ็ดไม่ ล่อดีไหมวะล่อแต้มดี ดีกว่าเนาะล่อเอาแต้มจะเอาแต้มยังไงวะ เดี๋ยวนะรู้ละเออผมมีอันนี้อยู่เนาะที่มันบวกสิบมันใช้ประมาณน่าจะห้าเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดโดยประมาณ ล่อสักทีหนึ่งก่อน เอาติดไอเวน <laughs> ติดอีกนะ เอาอีกนะเออ โล อันนี้ใช้สิบเม็ดโอ้โหกูจะติดไหมวันนี้แตกสักทีหนึ่งนะ โอเคห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นสามสิบห้าแล้วก็ ใส่กันแตกเข้าไป มาพี่จ๊อบ เฮ้ย <laughs> เชี่ยจริงนะเชี่ยจริงนะ เออน่าจะได้อีกทีหนึ่งว่ะเท่าไหร่แล้ววะหนึ่งสองสามสี่เม็ดก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อีกสองทีอยู่นะเอนชานพี่แกไปเขาทำไมเขาสุ่มมากันเยอะจังวะเก้าสิบ เจ็ดสิบเก้าสิบกว่าอันเลยนะ เออสี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะ อย่าลืมใส่กันแตก เข้าไปหรือว่าต้องไปหาช่างเปียกวะ ต้องไปหาช่างเปียกดีกว่านะเอออยู่ <laughs> อยู่ตรงนี้ ตีไม่ค่อยขึ้นเลยต้องไปหาช่างเปียกน่าจะได้ปิดคอร์สไปเป็นอย่างๆนะ เออ มา ปิดจ็อบ ใส่กันแตกเข้าไป อันนี้มันหินเคลือบอะไรวะ Enchant Core เหรอ จะได้ไม่ต้องค้างคา ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ซื้อ Perfect ยี่สิบ เอ็ม มาตีเลยนะจะได้จบๆ มันจะหมดละ เออ โอ้โห ดังอึ้งไปเลย ได้ achievement ด้วยนะ กันแตกยังอยู่นะ <laughs> ไปขายได้นะกันแตก achievement ปลด ปลด ได้ achievement ด้วยเว้ย Attack Magic Attack อยู่ที่สองสี่เจ็ดโคตรเบานะ อย่างเบาไปเลย แล้วก็กันแตกเหลือก็ไปขายนะ เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดมากนะ ไปขายเลยนะ ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะ ทำไมผมต้องมาตี ขั้นอันนี้ด้วยนะ เพราะผมอยากได้ ไอ้นี่ฮะ ให้มันบวกสิบห้าแล้วก็ใส่ออฟเข้าไป ผมมีนี่ครับผม แอมแปดนะ ใช้สี่แสนแปดไม่แพงเท่าไหร่เนาะ เออ เอ็มยังเหลืออยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอ้ สบายใจ ไม่มีแตกนะ แตกก็แตกนี่จะไปแจ้งความเลยนะ บอกไว้ก่อน <laughs> เออ มา บวกสิบห้าแล้วก็มีแอมนีรูด้วยนะ เออ เบากว่าแดงเยอะเลยนะเนี่ย แต่ว่าเราเน้นได้แอม เน้นแอมในรูเนาะ ใส่เข้าไป ขึ้นมาอีกหมื่นหนึ่งนะ เมื่อกี้มันเป็น ถ้าออกนอกเปลืองล่ะ เมื่อกี้ผมสองแสนเจ็ดนะ ข้างนี้นะบวกสิบเอ็ด attack ต้นมันไม่มีนะ แต่ว่ามันได้ crit damage แล้วก็แอมช่วยเสริมเข้าไปฮะคำถามเลยว่าว่ามันแรงมันแรงกว่าซิกไหม ถ้าคนส่วนใหญ่เขาใส่ซิกสองรู สองรูกันบวกสิบนะ เออ บวกสิบห้าน่าจะมีน้อยนอกจากจะเป็นคนที่มีทุนเยอะๆมาดูที่สูงเนาะไม่ว่ามีว่ามีคนมันบวกสิบห้าไหมนี่บวกสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม นะที่ผมทำนี่เนี่ย ใบ เจาะสี่สิบไปยี่สิบเจาะยี่สิบก็เป็นสี่สิบเฮ้ยไม่ใช่ หกสิบ เอ็ม เออ เบ็ดเสร็จร้อย เอ็ม นะ อันนี้นะเบ็ดเสร็จร้อย เอ็ม ครับผม เออ damage ต้นของมันเนี่ยหายไปร้อยหนึ่งอันนี้มันสามสี่เจ็ดนะ Magic Attack อยู่ที่สามสี่เจ็ดอันนี้อยู่สองสี่เจ็ดหายไป หนึ่งร้อยนะ damage ต้น แต่ถ้าจะใส่ใส่แบบนี้เนี่ยก็คือมันมันไม่เจาะนะ ส่วนใหญ่คนเขาจะไม่เจาะกันเนาะแล้วเขาจะใส่แค่บวกสิบด้วยบวกสิบมันอยู่ที่สองเจ็ดแปดถ้ามาเทียบของผมเนี่ยสองเจ็ดแปดเนี่ยก็รวม orb orb สองรูเนี่ยก็รวมไปอีกสิบสี่ เอ็ม ก็เป็นร้อยกว่า เอ็ม นะค่า orb นะ แล้วก็มีเสี่ยงแตกด้วยนะค่า orb อ่ะเสี่ยงแตกเพราะว่าหนึ่งรูรูแรกรู้สึกจะใช้อ่า เจ็ด เอ็ม ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ดิ เท่าไหร่วะ ถ้า เจ็ด เอ็ม มันของขั้นขาวนี่หว่า เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการ orb ในรูนะเออความเสี่ยงมันสูงนะแต่ผมติดแอมแปดมาด้วยเลยนะ จบข่าวเกษตรกรไปเลย คือสูตรเนี้ยนะสูตรแอมสามรูในเจาะแล้วใส่แอมอีกรูนึงเนี่ยเป็นสูตรใหม่นะ ที่มันแรงมากๆเลยนะ เออแล้วตอนนี้เนี่ยราคาเจาะมันอยู่ที่เท่าไหร่วะเจาะแดงนะราคาเจาะแดงถ้าทำซิกพัน เอ็ม กับทำอันนี้ หนึ่งร้อย เอ็ม ก็อันนี้ชั่งใจเอานะต้นทุนก็มาไล่ต้นทุนใหม่นะอ่าผมได้ใบแอมยี่สิบเนาะเจาะสี่สิบ หกสิบส่วนโอมเนี่ยราคาอยู่ที่ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยไม่แพงประมาณ ห้าหก เอ็ม ตีบวกสิบตอนนั้นตีไม่แพงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าตีบวกสิบห้าน่าจะโดนไปยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเกือบ ยี่สิบ เอ็ม ได้อะเออยี่สิบกว่า เอ็ม ก็ตีไปประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เอ็ม ฮะโดยประมาณนะได้มาสามรูแอมแปดแต่ว่า Attack ต้นหายไปหนึ่งร้อยเมื่อเทียบกับของเมื่อเทียบกับอาวุธซิกบวกสิบห้านะอาวุธซิกบวกสิบห้าเนี่ยมันสามเจ็ดสี่อันนี้สองสี่เจ็ด อันนี้สาม สี่เจ็ดเออหายไปร้อยหนึ่งเป๊ะๆเลยนะแล้วก็ rate ก็หายไปสองร้อยนะก็ชั่งใจเอานะว่า หนึ่งพัน เอ็ม กับ หนึ่งร้อย เอ็ม นะแต่ว่าได้สามรูนะ หนึ่งพัน เอ็ม ซิกสามรูฮะ หนึ่งร้อย เอ็ม กับ อัลฟาสามรูใช้ได้ระยะสั้นแต่เผลอๆผมว่าถ้า มิทิวมาอาจจะยาว <laughs> ใช้ได้ยาวนะแต่ควรจะ balance อีกข้างหนึ่งให้มันมี attack ต้นเยอะๆแบบนี้นะเอออันนี้เนี่ยบวกสิบสองก็จะเท่ากับซิกบวกสิบห้าแล้วนะผมกดอีกคลิกเดียวก็จะได้ประมาณสองห้า สามร้อยห้าสิบนะ Attack Magic Attack นะ